เตรียมเครื่องต้อนรับน้องอาร์มี่ทุกคน ตอนนี้นูนี่กับพี่ออฟก็อยู่ที่ຮ້ານປຸນນິຕາ ຫຼືວ່າ Snow Owl นั่นเองเนาะ มื้อนี้นูนี่ก็มาเบิ่งคาร์ซีทเด้อทุกคน นี่ นูนี่หั้นเลือกรุ่นนี้ เพราะว่ารุ่นนี้หั้นนะทุกคน หมุนได้ 360 องศาเนาะ แล้วก็คือเซฟลูกเฮาได้พร้อมนะ นั่งได้ตั้งแต่เป็นเบบีจนฮอดตอนใหญ่เลย เพราะว่าอยู่ไทยนี่นะ เพิ่นจะมีกฎหมายว่าต้องให้นั่งคาร์ซีทเนาะ จะมีหลายรุ่นหลายราคา บอกเลยว่าคุ้มค่า คุณภาพนี่คือแบบดีแฮงเนาะ ต่อมาก็คือมาเบิ่งรถเข็นนี่ ลองยู้เบิ่งก่อนเลย รถเข็นนูนี่ก็เลือกเป็นรุ่นนี้เนาะ เพราะว่านูนี่ว่ามันใหญ่สะใจดีนะ แล้วก็แข็งแฮงพร้อม ที่สำคัญมันยืดหยุ่นได้ดีทุกคน แข็งแฮงเนาะ แล้วก็ต่อมาทุกคนสามารถถอดออกได้ ตัวนี้คือมักแฮงเนาะ เพราะว่าบางทีเวลาเฮาพาน้องแบบอยากให้น้องนอน แต่ว่าเฮาอยากให้น้องนอนใกล้ๆ ซี้นะ ก็สามารถถอดเข้าถอดออกได้ แล้วก็พ่อบ้านมาเบิ่งตัวนี้นำ นี้สีถูกใจเพิ่นทุกคนเนาะ ดีแต่ว่าตัวที่เฮาเลือกหั้นก็มีสีเขียวคือกันเนาะ แล้วเดี๋ยวเจ้าของฮ้านเพิ่นมาสาธิตให้เบิ่งเด้อ
ส่วนใหญ่เราต้องกางแล้วเราค่อยลากถูกไหม
ใช่ครับ
เออ
โอ้โห
แล้วเดี๋ยวผมทำอะไรให้ดูอย่างหนึ่ง
อ๋อ ครับ
รอก่อน เพื่อความปลอดภัยของเรา นี่นะครับ
แบบว่าแข็งแรง
โอ้
นี่
โอ้ เข้าใจแล้ว
แต่ถ้าคุณพ่อไม่น่าได้นะ ไม่น่าได้
90
เอาพอแล้วครับ พอแล้วครับ
ทุกคน นอกจากคาร์ซีทและรถเข็นแล้ว ทุกคน นูนี่อยากจะบอกว่าฮ้านนี้บริการดีแฮง เจ้าของฮ้านน่าฮัก แนะนำให้เองเลยเนาะ นูนี่ก็เลยมาทั้งทีรีวิวให้ไปเลยทุกคน เพราะว่ามันดีแฮง มันครบเลย ทั้งเสื้อผ้า ทั้งที่นงที่นอนนะทุกคนนะ โอ้ย คือครบเลย อันนี้ก็คือมีจอเบิ่งลูกนำเนาะ มีบ่อนอาบน้ำนะ เครื่องเล่นของใช้ มื้อนี้เว้านี่บ่หมดแน่นอนทุกคน หลายแฮง ไผที่เป็นคุณแม่มือใหม่เนาะทุกคนเนาะ อยากได้ของดีๆ ราคาน่าฮักนะ นูนี่แนะนำเลยเนาะ ไปอยู่ฮ้านเพิ่นนะ มีครบจบหมดเลยนะ นูนี่ก็คือตอนแรกจะไปตำแบบสองสามอย่าง สรุปคือเอาทุกอย่างเลยทุกคน เพราะว่ามีครบเลย บ่ต้องไปไสแล้วเนาะ มาที่ฮ้าน Snow Owl หรือว่าปุณนิตานะทุกคนนะ คือครบเลย อันนี้หน้าฮ้านเพิ่นเด้อ อย่าลืมไปตำกันนะจ๊ะแม่ๆ